ขนาดพี่เจฟฟรี่อยู่ถึงภูมิภาคโอเชียเนีย คนละเส้นสูงสุดของประเทศศูนย์สูตรของประเทศไทยเรา อยู่ถึงออสเตรเลียเขายังรับรู้เลยนะครับว่าเพจอีจัน กำลังจะสร้างโรงเรียนให้กับเด็กพิเศษที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เขาบอกกับเต้ยว่า ถ้าเขา มาประเทศไทย เขาจะทำบุญ เพื่อที่จะรับของที่ระลึก อย่างเช่นเสื้อหรือยาดมอีจันสาธุไป เพื่อสมทบทุนในการสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษนะครับ เขาบอกว่า "When I come, I would love to buy the clothes to help your work." เขาบอกอย่างนี้ ตอนแรกก็งงว่าอะไรวะอะไรเงี้ย เขาน่าจะเข้าใจว่าเราขายแต่เราไม่ได้ขายนะจ๊ะ แต่ว่าร่วมบุญเริ่มต้น 49 บาทหรือ 290 บาท ได้ของที่ระลึกไปนะครับ เป็นเสื้อเอยร่มเอยกระบอกน้ำเอยยาดมเอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยถามเขาไปว่า "You mean you would donate for our foundation?" จะบริจาคให้กับมูลนิธิเพจอีจันใช่ไหมอ๋อ yeah เนี่ยเขาบอกงี้ เพราะฉะนั้นแล้วลูกเพจที่เป็น FC อีเต้ยอีจันต้องทำบุญแล้วล่ะ อีจันช็อปเข้าไปเลยจ้ะ ร่วมบริจาคได้เลยนะครับ เริ่มต้น 49 บาท 290 บาท 390 บาท 590 บาท 690 บาท ได้หมดเลยนะครับ ก็จะได้ของสัมมนาคุณ เป็นยาดมเสื้อ กระบอกน้ำร่มอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญล่วงหน้าไว้เลยก็แล้วกันนะครับ กดได้เลยอีจันช็อปนะครับ เดี๋ยวให้น้องแอดมินปักเว็บอีจันช็อปไว้ที่คอมเมนต์นะครับ
วิธีการทำบุญได้รับของที่ระลึก ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์อีจันช็อป มันก็จะเด้งหน้าร้านค้าการกุศลมาแบบนี้ค่ะ ของที่ระลึกทั้งหมดอยู่ในนี้แล้ว เลือกทำบุญได้รับของได้ตามต้องการเลย เมื่อได้ของที่ถูกใจแล้ว จิ้มเข้าไปเลือกสี เลือกไซส์ เลือกขนาดและจำนวนได้เลยค่ะ กดสั่งซื้อ และกรอกข้อมูลการติดต่อ ข้อมูลการจัดส่งให้ครบถ้วน จากนั้นเลือกวิธีการชำระเงินตามที่เราสะดวก เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว และยังสามารถติดตามสถานะการจัดส่งสินค้าได้อีกด้วย อนุโมทนาสาธุกับสังคมอีจันทุกท่านค่ะ